ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอา หลวงพ่อโสธรนะครับ 80 ปีประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่ง ก็ผมเคยทำคลิปครั้งก่อนนะครับองค์นี้ผมก็ไปเข้ากรอบให้ท่านนะครับผม ก็สวยงดงามนะครับ ก็ไว้รัตนาขึ้นคอนะครับผม สวยครับสวยงดงามครับ ก็เป็นองค์ พระ เนื้อสามกษัตริย์นะครับผมหรือว่า 3K อย่างที่ หลายๆท่านพูดนะครับผม นี่เป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับผม แล้วก็ อีกองค์ก็เป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์เช่นกันนะครับ ก็สวยงดงามนะครับ กล่องท่านจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกล่องท่านนะครับผม ของใส่ ท่านนะครับ เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งก็สวยงดงามนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าครับจะทำคลิปสำหรับองค์นี้นะครับให้ได้ชมกันนะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น หลวงพ่อโสธรเช่นกันนะครับผมดูกล่องท่านนะครับ สวยครับสวยงดงามนะครับ นี่จะเป็นเหรียญ แปดเหลี่ยมนะครับผม นี่คือเป็นองค์แปดเหลี่ยมนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ใส่กรอบรัตนาขึ้นคอก็สวยงดงามนะครับ นี่จะเป็นสำหรับผู้หญิงนะครับผม นี่คือกล่องนะครับผม ประวัติศาสตร์นะครับ80 ปีนะครับกรมตำรวจนะครับผม ซึ่งกล่องก็จะเป็น มีกำมะหยี่นะครับที่สวยงดงามนะครับผม ครับแล้วก็มาดูนะครับว่าองค์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เป็นเนื้อเงินสามกษัตริย์ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นเม็ดทรายด้วยนะครับ ก็อาจจะ ความชัดเจนอาจจะไม่ เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าเป็นเม็ดทรายด้วยนะครับผม เป็นเม็ดทราย เนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับ ซึ่งก็เป็นมาจากบรรพบุรุษนะครับที่ท่านสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผม วันนี้ผมก็ได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านนะครับก็ฝากมาให้ด้วยนะครับผม ก็รักใคร่กันนะครับ ท่านก็ให้มาก็มีนะครับผม ผมก็มีอีกองค์นะครับ ก็เป็น รุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนั้นจะเป็น องค์แม่สายนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆครับ ก็คอยๆดู คลิปต่อไปนะครับ ก็จะทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับองค์นี้ก็ กล้องผมอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับสวยครับสวยงดงามครับ แบบนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ บางทีกล้องก็อาจจะ องค์พระกับแสงไฟนะครับ ก็อาจจะสะท้อนกันนะครับ ก็อาจจะทำให้ภาพ ไม่ชัดโดยที่เท่าที่ควรนะครับผม ก็อาจจะสะท้อนแสงนะครับ นี่ก็มีต่อโค้ดด้วยนะครับผม ก็เห็นว่าสร้างเยอะอยู่นะครับผม สำหรับองค์แปดเหลี่ยมนี่ก็โอ้น่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับที่สร้างนะครับ แล้วก็องค์ โอ้หลายรุ่นนะครับผมหลายรุ่นนะครับ สำหรับ 80 ประวัติศาสตร์กรมตำรวจนี่ครับ แล้วก็หลายเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อองค์เนื้อทรายอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็3กษัตริย์นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผม ครับแล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาส่องดูนะครับผม เพราะว่าดูอย่างนี้ก็แสงสะท้อนนะครับแต่ก็สวยครับ ดูความคมชัดนะครับนี่สะท้อนกันนะครับผม ทางเส้นแตกเส้นอะไรเราก็เลยกลายเป็น นี่นะครับ สวยครับสวยงามครับ ครับเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มืออาจจะไม่นิ่งนะครับอาจจะสั่นนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม ครับนี่ก็คือหน้าตาท่านนะครับ โอ้มือผมไม่นิ่งนะครับผม กล้องก็โฟกัสไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับจะเป็นเม็ดทรายนะครับผม โอ้มือไม่นิ่งนะครับ มีองค์พระจะไม่มีเส้นคอนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีเส้นคอนะครับ3เส้นนะครับ จะราคาสูงมากๆเลยนะครับผม โอ้ครับแป๊บหนึ่งครับ ครับเพื่อยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมมือไม่นิ่งนะครับ กล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยครับผม แล้วก็ดู ต่อนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็คงไม่ว่ากันนะครับ นี่พระศพท่านก็ นี่ ที่ใส่เกศาท่านก็ สวยครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับโอ้ครับ อีกอย่างก็สะท้อนแสงนะครับโอ้ไม่ได้ครับผม พระก็องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับผมสำหรับผู้หญิงนะครับ ลักษณะขึ้นคอนะครับผม นี่รู้สึกว่าจะเป็นเส้นแตกนะครับ เส้นแตกของ เหรียญนะครับผม ครับผมจะถ่ายอันนี้ไม่อันนี้ครับผม นี่คือเลโคดนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างไม่กี่หมื่นเหรียญเองนะครับผมรู้สึกว่าจะเท่าไหร่นะครับ 50,000 หรืออะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ก็สร้างเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะเป็น หลายๆรุ่นนะครับ โอ้หลายๆเนื้อครับไม่ใช่หลายๆรุ่นครับหลายๆเนื้อนะครับ แสงสะท้อนนะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผม นี่นะครับสะท้อนแสงนะครับ ที่จริงถ้าได้ส่องนี่ก็คมจิ๊บนะครับผม ตัวหนังสือนะครับ แต่นี่ก็อาจจะสะท้อนแสงนะครับผม ไม่ได้ครับเราถ่ายธรรมดาดีกว่าครับไม่ใช่ซูมนะครับผม โอ้ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะครับทำให้ตาลายลายตานะครับผม แบบก็สวยครับ นี่จะเป็นเนื้อเงิน3กษัตริย์นะครับ หรือ 3K อย่างที่ว่านะครับผม นี่จะเป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ เล็กๆนะครับที่ใส่ กรอบแล้วก็อาราธนาขึ้นคอนะครับ จะนำเบอร์ท่านนะครับผมโอ้ครับ <laughs> กล่องผมโฟกัสไม่ได้นะครับ กล่องก็เป็นใส่นะครับ ครับผมก็คิดว่าจะแบ่งปันนะครับผม ก็พอได้ไปวัดไปวานะครับแต่พอได้ร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามต่างๆนะครับผมก็ถือว่าทำบุญร่วมกันครับถ้าใครสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับผม พระนี้ก็น่าจะหลักหมื่นนะครับตามที่นี่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะ กี่หมื่นก็ค่อยคุยกันนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าจะหลักหมื่นขึ้นนะครับ ครับเผื่อยังไงก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผม ก็098นะครับ493นะครับผม4593นะครับผมโอ้ครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับ061นะครับ226 3864นะครับเผื่อยังไงก็โทรคุยกันได้ครับผม ก็ถือว่า ถ้าเช่าซื้อก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ ก็พอได้ไปวัดวาอารามต่างๆนะครับก็บูรณะวัดวานะครับผมด้วยกันนะครับผม ถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ก็คิดว่าจะแบ่งปันนะครับผม ครับท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับผมยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับก็คอยดูว่า หลวงพ่อโสธร คลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ